เฮ้ย
<laughs>
นานๆนานๆก็เผลอนานๆแอบนานๆก่อน มันตั้งหลักก่อน
แอบนานๆด้วย อ้าวไม่ตลกแล้ว เหนื่อยแล้วอ่ะกินข้าวต่อค่ะลูก กินข้าวต่อ ให้เขาเผลอก่อน ข้าวติดปากเต็มเลย ข้าวติดปากเต็มเลย <laughs> ห้าฉี่เหรอ <laughs> ห้าฉี่เหรอ ใบหวยเหรอ ขออะไรคะ จุ่ม <laughs> แอะ ไม่เอา จ๊ะเอ๋เฉยๆก็ตลกเหรอคะลูก หืม พอยัง พอยัง เกตตี้ เจ้าหญิงมาร์กาเร็ต ยิ้มหวาน ไหนยิ้มหวานให้คุณแม่ bye bye ก่อน bye bye คุณผู้ชมก่อนค่ะ bye bye คุณผู้ชมก่อน bye bye ทำยังไงลูก